สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอน สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ
ให้ ให้ให้ให้ ให้ ให้
สองพ่อลูกพากันนำก้นกันไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มา เลย
โอ้ย พูนหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ผมนี่
อ้าวได้โคมบอกหลาก็ได้โคมบ่
อืม
โอ้ยบักหลาก็ได้โคม
ทึง ทึงทึง
ไปย่างย่างย่างผู้ย่างในพ่อผู้ผู้
ทึง
ผู้พ่อน้องแทนไปแล้ว สายนำก้น
อ้า คนเข้าคน
เกี่ยวโลดนะ
ฮะ ถูกยากปากมองแต่แต่พี่น้องเอ้ยไปทางใดก็มีลูกน้อยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินหาอยู่หากินก็ได้ เพื่อสิไปได้ กับลูกชายนี่
แม่
อะ
ผมผมนี่
คนใด ไปย่าง เพื่อสิไปได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยแลนผู้
คือบอกครบเลยว่าคนโดนตัวว่าน่ะ
น้องแทนว่าพี่พี่พี่น้องพี่มาแต่ทางใดแม่วะ แม่ อันหันเพิ่นอ่าอืม
แม่
ได้อยู่เฮ้ย
โย่ ต่างว่าแล้วยังไม่ขนุน
พาลูกชายมาปลาบูป่าบูดงพี่น้องเอ้ยโอ้ย หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พูนพอน้องแทนเพิ่นเนื่องอันนะ เลยแมงจีนูนพี่น้องเอ้ย
เนี่ยไข่หมูแดง
แย่ไข่มดแดงพอน้องแทนพูดละ
เนี่ยไข่หมูแดงพี่น้อง
<laughs> ผ้ากระเหลือมจักหน่อยเนาะ
ตอนตอนตอนเนี่ยบ่เบิ่ง ถ้าเบิ่งตอน
เอ้า
ฮึ นี่
ใช่เฮ้ยจักจันมั่งอี
นี่ออกไปแล้ว
ยังอีออกเลย ลูกชายก็ว่าแบบให้คนหัวลูกลายนะพี่น้อง
แล้ว
ย่างมานำกันกับแม่สองคนพระแม่แม่
ออกแล้ว แม่ออก
พีพีว่าซะโอ้
แม่ออกแล้ว
ว่าอันเป็นแต่อันนั้นแทะลูกก็ได้ คักแท้
ใส่ใส่เบิด มื้อนี้
ไปย่างย่างระวังนะลูกเด้อ อืมพี่น้อง เออเออยังตอดแม่น้องแทน อืมยังตอดอืม อืม อืม
เมากระบอก เดี๋ยวมันมันลงตุ่มผู้เอาโคมน้ำบังหามันนาใส่หัวแล้วอุ้มมาลูกนะ
กะหนาวของพ่อน้องแทนพี่น้องเอ้ยบ่ายจนเหียนจนอนาเบิดเลย
แมง
แม่งสร้าง ตอนนี้ ต้นนี้ตอนนี้
ป้าพี่น้องลำลามกันอยู่พี่น้อง
มันไปทางใดเบิดแล้วอันนี้นะ
อ่า พี่มันตอมไพ่ผู้เคยกกนะเฮ้ย ป้าพี่น้องตักแตนกะมีพี่น้อง โอ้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  อยู่ในแอวนี่พะลูกชายพี่น้องเอ้ย
ลุง
อือหือ
ฝนสิตกแล้วมันบ่อยากออกบ่
ฝนสิตกบุจัก
แมงจี
แม่งอือ คือบอกเอาอยู่เทิงบุก่อนเฮ้ย อ้าบักละ มันตอมไพ่ได้ลูกระวังมันต่ำตาเด้อลูกเด้อ
นี่เป็นขนุนพระจิไปยังเทิง พระจิไปเอาเทิงก่อน เอาลุ่มตัวตัวมันสิตกลงมา
อือหือ พี่น้องเอ้ย อืม โมเมนต์แม่ง
แมงจีหัง
อือหือพี่น้อง โพดโพมือนะพ่อน้องแทนเอามือนั้น โพดโพว่าได้หลาย ได้ประมาณถ้วยซองถ้วยผู้ไปจัก
หนึ่ง
ผู้ใดต้องการแมงจีนูนนะบอกแมงแทนได้เลยบอกพ่อน้องแทนได้เลยเดี๋ยวแมงแทนสิ
หนึ่ง
ปิดปิด พวกนี้ว่านะ
ข่อยปิดได้โคมในหัวข่อยนี่นะ
แมงจีนา
อือหือ
แมงจีนา แมงจี แมง
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ ป้าดเฮ้ยมีสาดหน่อย มีสาดมีหนาวหน่อย พ่อแทนเพิ่นเซฟแบบไร อ๋อเพิ่นสิเอาหลอดไฟลง
ตลาดเนี่ยจังหน่อย
เสืออันไหนจักหน่อยพอลงแทนนะ แม่นบ่อย ดับให้มันอันอันนั้นกว่านะกว่า
มันได้มันก็บินลง
บอกปะลุงนะแม่ลูกหาอยู่หากิน
แมงจี
แมงจี้
แมง
อ๋อ ได้หลายเติบบ่
อะไร
อืมได้หลายเติบพี่น้อง
นี่
อืมได้หลายเติบพี่น้อง
นะ นะ
อืม
แมงนะแมง
แมงยังลูกแมงยัง
แมง
แมงบ่
เออ
ปาดพี่น้อง โพดโพแมงจีนูน โพ โอ้ยไปกับกาบกันอยู่เฮ้ยคือเอาโคมนะใส่คือเก่านะเฮ้ย ลูกชายว่า
บาโถ
ปาดโถ โอ้ยถุงยาปลาลุงนะแม่ลูกล่ะ ถุงยาปลาลุง
แมง
แมงวะซะ แมงวะซะ
แมง
อุ้ยบังคับสะอ่อนบ่ลูกบ่
อี แมง
โอ้บังคับสะอ่อน
แมง
โอ้ยโดยแมงแมงนั่นแหละลูกแมงนั่นแหละ
แมงอะไร
แมงโดย
แมงอะไรดี
ลายนั่นแหละลายนั่นแหละลูก
แมงอะไร
แบบคล้ายๆกับแง่แมงสร้างเนาะพี่น้อง
แมง
เอาแบบง่ายๆโลด
แมงอะไร
ลายนั่นแหละลูกลายแหละเอาเมื่อกิน พูนตอมพึ่งพังพึ่งพังอยู่อืม ระวังเด้อลูกระวังเด้อ ปาดบินนะนะ
วัง
อุ้ยพี่น้องกกนี่กะ อืม ปาดมันอยู่ตามกกเต้าพี่น้องเอ้ย แม่เผยกกเต้ากกเต้าเนาะ ขีดพอน้องแทนเอาพี่น้อง
กกติว
กกติ้วบ่ กกติ้วกกเต้านั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังบ่อยากแซ่บปานใดพี่น้องเพราะว่ามันนั่น มันยังอ่อน
แม่ นี่แม่นี่
เออให้มันจักจันให้มันอีเฮ้ย อืม อ่านแล้วไหมลูกล่ะ มันเด้มันห่องนะ
มันห้องว่า
มันยังบ่ได้มันทันละแก่
มันยังบ่ทันได้แก่มันเลยบ่อยากแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย
อันนี้เอาไป เทิบก่อน
มันห้อง มันห้องมัน
งั้นถ้าเราเอา เอาขับ
เออหันได้เฮ้ยจักจันแม่งอีช่องโตผู้เฮ้ยเอาให้ในสามโตผู้เฮ้ย เห็นบ่พี่น้อง มันจับอยู่เด้นะเด้นะ เฮ้ยเอาให้นะก็เฮ้ย อันนี้ห้องกระเทือหนึ่งนะพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มต่อไปพี่น้องเอ้ยสิได้หน่อยได้ลายซำใดเนาะ
นี่ น้อยน้อย น้อย
พี่น้อง
เอาเอาออกในระบาด
เอาไปสิจ้างน้ำเจ้าเฮ้ย
ใช้ทางออกมัน
อืม ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย สองบาท
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
บาทที่สองได้หลายเติบ
ใจเริ่ม
ประมาณถ้วยพู้นแหละพี่น้องถ้วยกุ๊กกัวพู้นแหละ ช่วงนี้นั้น แมงจีนูน
แมงเล็ แมงหน่อยเลย แมง
เดี๋ยวสิไปเอา
แมง
ฟ้าตึกทรายว่าฟ้าโทแมงว่าซะ
บัดแมงแมง
โอ้ย
มามามาตีป่ะ
อยู่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย ชมพ่อน้องแทนเพิ่นเตรียมมาเรียบร้อยเนาะ อยู่เทิงผู้โพดโพ
ปิดปิด
ผู้ ป้า
แล้วมึงจะขึ้นไปก่อนของมึงนะ
ก็กระโยก็เบิ่งในกว่าสภาพ
เที่ยวเอาพวกแป้งนะปุ๊บ
ฮะ
เอาไปหวายดูสิเที่ยวดูอะไรกูจะว่าจูดเรา
อืมอืมบัง
ลงไปเห็นเรา
นี่
ขึ้นมาบอกเรา
นี่
เบิ่งหยังลูกเบิ่งหยัง
นี่
เพื่อนปะ
นี่
เบิ่งหยัง
นี่นี่
ว้าย
อืม
เอาแม่ขนุนแล้วฮะจัง
อืม เด้อ หน่อย
อืมเก็บเอา
หน่อย
น้องแทนพี่น้องเอ้ยเก็บแมงขนูน
อืมเก็บเก็บเออเก็บใส่
โพดโพว่าแมงขนูนพี่น้องเอ้ย
ตัวเอาเมื่อกินน่ะกูสิพาไปหาเงี้ยง
นี่วะ
ใหม่
นี่ นี่
หาเงี้ยงแม่ขนุนใหญ่ขนุนมุ่นกู
เออลายลายนี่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 
ไว้
นี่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 
ไว้ ไว้
ตัวก็จะเหยียบตีนี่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 มันกิน
น้องแทน
นี่นี่นี่
นี่
ป้า
เออนี่แหละมันไตอยู่นี่แหละ
ไอ
อืมมันไต
อืม โพดโพทั้งผ้าเหลือมแน่เนาะพี่น้องจักหน่อย
นี่ นี่
อืมนี่
อืม
หน่อย
กินไม่กระนุนแล้วไปเต้นหมอลำเรื่องบ่ บ่แทนไปเต้นอยู่บ่หมอลำเรื่องนะว่า มือกับบ้านน่ะมองไข่มืออื่นนะ หมอลำเรื่อง
ลูกชาย ลูกชายเก็บอันจุจีกับอ้าย
อีแม่ก็สิไปอยู่นะ
กับบ่าวสิงทองพี่น้องเอ้ย
เออเออนี่นี่เก็บใส่ นี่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 แม่กระนุนนี่ หนึ่งสองสามสี่
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
เก็บมาเก็บมา
ผู้
เก็บใส่เก็บใส่
แง่แถวอันบ่อนเฮาเลี้ยงงัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมลายเลยจะพ่อจะหมดอย่างไรมาเพื่อน
เมื่อคืนมื้ออันนาหมออัน ได้อันเป็นถ้วยสองถ้วยผู้ใด
โอ้ย เมื่อนะก็แม่นก็แม่นไปแง่ง ซ่ากูนะ
เพื่อนนี่นะบอก
เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปแม่นบ่เอ้ย
คือนี่บ่
กูกูอ่างบ่
อ่างน้ำดีพ่อเลย
เนี่ยนี่นี่ต้นแก้วนี่สรุปสละอยู่ป้าเนี่ย
พี่น้องแม่ขนุนพ่อ แม่น้องแทนเห็นลายจนท้าพ่อน้องแทนมาอยู่ใส่พี่น้องแม่ขนุน ปา ยพี่น้องเอ้ยมามาเอาเฮ้ยมาเอา
ชุดที่หามันไปเบิดสิ
เป้า
ตีโคนในหัวน่ะ
เย็บเย็บเย็บ
เก็บเก็บลูกชายก็เก็บเก็บภาษาเก็บเก็บภาษาลูกชายก็ได้เป้าลูกชายก็ว่าป๊อดลูกชายก็ว่าหลายบ่ลูกละ
ไร
หลาย ทุญาปลาลุงหรอบ่
นี่นี่ บดเดียว
บักหลาทุญาปลาลุงแล้วลูก
บดบด
เบิด โอ้ บักหลาก็เก่งเด้อมาหาอยู่หากินน้ำเฒ่าอันน้ำอีพ่อเคยน้ำอีแม่
แมงแมง แมงเด
นี่เด้แมงกันนี่นะในทางบักฮำนี่นะนี่
เก่งเด้
แมง
กันจ้องกูบ่ได้ซื้อ
เด แมง
กูพ่ออยากบอกว่าที่ซองมีกันจ้องบ่
แมง
เอาเขาเจาะมา
ฮะ อ้าวกันจ้องตัวตัวมันเอาง่ายน่ะคือว่า กูโคกลงจะกระจ้องแล้ว
อืม พอของแท้นะเสือก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย
กันจ้องตัวอันดับแรกมันอเมริกานูนอันนี้
อืม อ่า
บ่ต้องเห็นแนวนี้พี่น้อง คันผู้ใดมีคันจ้องใหญ่นะ
เนี่ยเฮ้ย
เออจะไปจะไปเปิดไพ่ใส่มัน มันแหงไปเบิดเลย
กินหายอีก กูพี่อีกแล้ว
คิดนั่นแล้วบอกว่าจะหาใต้ไฟ
<laughs> บักฮามอย่าน้ำลับอ้ายไปติละลูก
น้องกันนะ
อือหือผู้เดี๋ยวมาตามฮอดกอกแม่น้องแทนผู้ผู้โอ้ยโพดโพพี่น้องเอ้ย
หน้ามึงไป
ปีนี้แม่งขนุนคือลายถ้าบ่ปีแรกนี่ยังบ่มี
ไปโคมบ่
พ้นสิดีบุจักเนาะ
แม่นนะมึงมองนะว่ามันมุ่งเด้
ฮัลโหล
เด้รถ เออ ไป
อืม
แล่นแล่นก็พอตลอดแข่งกัน อืม
โอ้ยอย่ายื้อสตายแม่ติลูก
ไป ไปบัดนี้เอายัง
นี่
เอ
<laughs>
อ
เห็นเอาตัวแม่ขนุนอย่าดิ่นปุ๊
เออ นี่เก็บเอานี่เก็บใส่นี่ เก็บใส่นี่ เออ นี่ เห็นก็เอาจี
มากับลูกชายพี่น้องพอได้อัน
นี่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  จีเงี้ยมาที
หมูปากพอได้มีหมูเบาป้
เออ
บอส
า
ปลาทู
โพดโพ
ปลาทูเก็บเอาเปล่า
สาเหตุเป็นหยังคือบ่นุ่งเสือ
น้อย
นี่แหละ
เออปลาทูอะไรนี่
นุ่งแล้วมันเอาออกยากแม่งขนุนไต เพราะจะนุ่งแต่ก็เก้งลิงกู พี่น้อง
กูกูสิบ่มาเยี่ยงนะมึงเลย
เรา
กูยันเขาจับไปสีมหาโพธิ์เฮ้ย
ถ้าเหตุนั่นน่ะก็ย่าน พระเจ้า
บ่เอาเด้ เอ้ย
อุ้ย
ย่านอยู่ติ ย่านโอ้ยย่าน
เจ้าของเงินดัง เอาเอา
ได้หลายปะ อือหือพี่น้องได้เทื่อละกำสองกำพี่น้องเอ้ย
ว่าทุกอย่างคุยเลยแบบ
เอาแหละ
หืม
บ่ต้องย่างคุยผู้ใช่
คือบ่เอาถุงยางพุยมาใส่ไว้ซะ
ไปเถอะหนานะบ่เอาเนี่ยนี่
รัวรัวพี่น้องเอ๋ยของแซ่บของนัวอาหารบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้อง
คันจ้องง่ายนะเฮ้ยเนาะ
โพดโพพี่น้องเอ๋ยผุนพอน้องแทนให้กระสั้น อืม ผ่าถือผ่ามานั้นผ่าตังเนาะอันหรือว่าผ่าแยงเฮาเนาะ สั้นลงแล้วก็โต้งเนาะ
เอาผ่าตั้งโลดเนี่ย
อืม โอ้ยพอน้องแทนระเบิดคักแท้ๆพี่น้องเอ้ย มึงในผู้แถวดินนะนะ ป้าแถวดินนะนะกำห้ำอยู่ อืมพี่น้องพอน้องแทนเฮ็ดคักแท้ๆ
เอาอะไรนี่บ่ได้
หืม
เอาไปตั้งบ่ เอาเลยเก็บเอาเฮ้ย
อ๋อถ่ายคลิปกันยังวะ
เก็บเอาเลย โอ้ยกูเบิ่งคักแล้ว
โพดโพพี่น้องเอ้ย
สิหากินไก่ ไก่แก้วอีกแล้วเฮ้ย
แลน เฮ้ยหอทางเลยเฮ้ย อุ้ยไปไปดู
อุ้มเพิ่นอุ้มผู้ใหญ่
แล้ววะ
เบิดแล้วลูกไปเมื่อวันนี้
ว้ายเบิดแล้วก็เมื่อแล้วเฮ้ย
เนาะพี่น้องได้ได้กาพ่อกันคลิปหนานะพี่น้องได้เครื่องคู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณสองสามถ้วยพุ่นแหละพี่น้อง อันนี้คือมีแต่แมงจีนูนล้วนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
นะ
ไปพี่น้อง มานำลังหามเด้อ
นะเออ
นั่นเด้นะไพ่นั่นนะ